ก็โดนสามีบอกเลิก
อืม
โดยการที่ อยากเลิกเพราะอยากมีคนอื่น
ค่ะ
พอตัดสินใจเลิกกันปุ๊บก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่งมาฝึกงานเราก็เลยรู้สึกเฮ้ย spark เหมือนจะว่าเหงาหรืออะไรก็ได้เราก็เลยทักไปหาพอเราคุยกันเราก็เลยตัดสินใจคบกัน
อืม อืม
เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก
คือ
มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบถึงเราจะไม่สมบูรณ์แบบในแบบที่เขาต้องการใช่ไหมคะคือหนึ่งเราเป็นแม่ม่ายอายุการศึกษาอะไรซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะกับเขาเลย
อืม อืม ค่ะ
แต่เขารับเราได้ทุกอย่าง แต่เราทำมันพังทุกอย่างเลยอะค่ะเพราะการพนันเขาก็พยายามเตือนตลอดนะคะแต่ด้วยความที่เราแบบเราคิดได้หมดทุกอย่างแต่เราทำไม่ได้
ค่ะ เคยหมดขนาดไหนคะ
แค่ภายใน1 ปีครึ่งอะ ถ้าเรารวมก็เป็นล้านได้เลยค่ะ
โอ้โฮเป็นล้าน
เป็นล้านเลยค่ะ
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34